สวัสดีครับ สวัสดีกับ FC ทุกคนเลยนะครับ นี่อาจารย์ประสิทธิ์ก็ทำงาน นี่เป็นหลังบ้านผมนะครับ หลังบ้านผมแล้วก็น้ำมันจะพัดท่วมตรงเนี้ย ผมก็รื้อขี้โคลนขึ้น เดี๋ยวจะ อันเนี้ยเอาหินนี่ขึ้นไปนะเนี่ย ตามขนาดนะครับ แล้วก็จะปื๊ดให้มันขึ้นไป เพราะน้ำมันจะไหลตอนนี้ออกไปนะครับ จะได้ง่ายหน่อย จะได้บ่ท่วมบ้าน นี่ก็อยากจะบอกกับ FC ทุกคน ส่วนมากก็โทรเข้ามา ทักเข้ามาตี้บ่ได้ฮับเนาะ อยากจะบอกกับผู้คนว่า บางครั้งผมทำงานอยู่ บางครั้งก็ลงพื้นที่เนาะ บางครั้งก็ทำงานอยู่ อาจจะบ่ได้ฮับสาย แต่ก็ขอฮู้ไว้ว่า เมื่อคืนก็หกไร่โทรผิดหมดนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ส่วนเรื่องลำไยขายตี้น้ำท่วมเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว เพราะฝนมันทิ้งช่วง ส่วนไหนตี้อยู่ตี้ดอนฮู้ตั๋วนะครับ ส่วนใครตี้อยู่ตี้ดอน ใส่น้ำเนอะ ใส่น้ำ ช่วงนี้เป็นช่วงระยะปุ๋ยสูตร 15 เสมอนะครับ 15 เสมอ ตังลุ่มนะ ตังบนก็ปุ๋ยเกล็ดสูตร 15 เสมอเหมือนกั๋นนะครับ ปุ๋ยเกล็ดสูตร 15 เสมอ ตังบน 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ ส่วนตังลุ่ม ปุ๋ยเกล็ดตังลุ่ม ปุ๋ยตี้ใส่ตังลุ่มนะครับ ปุ๋ยเคมีใส่ตังลุ่มก็ใจ๊ 15 เสมอ แล้วก็ตังบนพ่นด้วยปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร 15 เสมอเหมือนกั๋น ตังลุ่มเนี่ยนะครับ ไปซื้อปุ๋ยเคมีสูตร 15 เสมอ แล้วก็อินทรีย์ตวยอย่างละ 1 ต่อ 1 ผสมกั๋น แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ หลายคนถามว่า อาจารย์ประสิทธิ์ ปุ๋ย 15 เสมอ ปุ๋ยเคมีใส่ตังดินเนี่ย ใส่กี่เตื้อ ใส่สักสองเตื้อพอแล้วครับ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งใส่น้ำตวยเนอะ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดพ่นตังบน 15 เสมอ พ่นกี่เตื้อ พ่นไปเต๊อะ มันเป๋นหยัง สักสามเตื้อก็ได้ มันเป๋นหยังนะครับ ปุ๋ยเกล็ดสูตร 15 15 15 ตี้ใส่ตังพ่นตังบนนี่นะ ใส่ 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตร แต่ถ้าใผจะใจ๊ 20 20 20 เกิ่งกิโลต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ อันนี้ก็อู้หื้อชัดเจนกั๋น เข้าใจ๋กั๋นนะครับ เนาะ ปุ๋ยเคมี 15 เสมอ ใส่ตังลุ่ม บวกกับปุ๋ยอินทรีย์ 1 ต่อ 1 ปุ๋ยเกล็ด 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นตังบนนะครับ อันนี้หื้อชัดเจนกั๋นนะครับ ถ้าฝนบ่ตกก็ควรใส่น้ำก่อนเนาะ เนี่ย หื้อฮู้เห็นว่า เนี่ย หินเนี่ย ขอขึ้นคนเดียวเนี่ยนะ ตี้ถามว่าอาจารย์ประสิทธิ์ทำสวนมาแต่ก็บ่ต้องพิสูจน์ละ บ่ต้องอธิบาย ผ่อคนเดียวเด้อ เด้อ ผ่อคนเดียว นี่ก็เนี่ยก๋านนั่นแหละ เขาเนี่ย นี่ตอนดันนี่ขึ้นก่อน เนี่ย หมู่เฮาผ่อเอาครับ คนถ้ามันทำจริงอะ เป๋นอย่างใดเนาะ อันนี้ก็ชัดเจนกั๋นแล้วเนอะ อ่ะ ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดคำคมว่า ถ้าคุณล้มเหลวปีนี้ จะไปท้อ เพราะว่านี่แหละ เป๋นประสบการณ์ชีวิตตี้ยิ่งใหญ่ และเฮาจะได้เติบโต ล้มเหลวปีนี้จะเป๋นเรื่องเล่าตี้ดีในปี๋หน้า ประสิทธิ์ คนเมือง อยากจะบอกกับทุกคนว่า ผมบ่เกยทิ้งใผไว้ข้างหลัง ขอบคุณครับ